สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube และก็ชาว Facebook ที่น่ารักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอพาทุกคนไปดูรถทั้ง 4 คันนะครับ ว่าออกทำงานอะไรกันมั่งนะครับ เราจะไปดู L47 ก่อนนะครับ หลังจากที่เราติดเทอร์โบไปนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ที่ผมออกมาถ่ายคลิปรถก็ออกทำงานตั้งแต่เช้า เราจะไปดูว่าตอนนี้ความร้อนรถมันเป็นยังไงมั่งนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า ความร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ m9540 นะครับ ซึ่งตอนนี้ไถเปิดร่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคดีๆในการเปิดร่องในที่เอียงๆให้กับทุกคนได้รู้ในคลิปนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ m7040 ซึ่งตัดหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่ามีเทคนิคการตัดหญ้าอะไรที่ดีๆมั่งนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูแมคโครนะครับ เพราะหลายวันแล้วครับไม่มีคลิปแมคโครเลย หลายๆ คนเรียกร้องอยากเห็นแมคโครตัวเล็กของผมนะครับ จะมีสาระดีๆ และเทคนิคการทำงานอะไรมั่งนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับทุกคนไป let's go
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถไถและไม่มีรถไถ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย มีสาระมั่งไม่มีมั่งก็ดูกันไป สายเขียวควรนั่งจิบน้ำให้ชุ่มคอแล้วดูคลิปผมแบบชิวๆ ดูจบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาละครับ เรามาถึงที่ L47 แล้วครับ นี่นะ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็บ่าย 3นะครับ โอเค ความร้อนไม่ขึ้น มาดูว่ามีจุดรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ แห้งสนิทนะครับ โอเค ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลุยทำงานกันเลย นี่ครับ อัตราค่าเจาะก็หลุมละ 5 บาทนะครับ ถ้าถามว่างานเจาะหลุมเป็นงานที่คุ้มไหมผมบอกเลยว่าเป็นงานที่คุ้มมากๆนะครับ เทียบกับค่าน้ำมัน คุ้มจริงๆครับ น้ำมัน 500 บาทเราสามารถทำเงินได้ประมาณ 5,000 บาทเลยนะครับ ในการเจาะหลุม และเครื่องเจาะหลุมตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องเจาะหลุมที่ผมกับพี่สุธีได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ก็คือจะเหมาะกับรถใหญ่นะครับ แต่รถเล็กก็ใช้ได้ คือเราทำมาเผื่อใส่รถใหญ่เลยครับ ก็คือเป็นเฟืองท้ายของรถ10 ล้อเลยนะครับ ข้างใน เป็นเฟืองรอบช้า เฟืองดอกจอก เฟืองใบสีนะครับ พี่สุธีเป็นคนทำกระปุกนะ ส่วนผมก็มาทำเป็นโครงนะครับ นี่รู้สึกว่ารถเบาขึ้นนะครับ หลังจากที่ติดเทอร์โบนะ แต่เดี๋ยวต้องลองไถลองตัดหญ้าดูนะครับว่าความร้อนมันจะขึ้นขนาดไหนแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่างานเจาะหลุมเราไม่ได้เร่งหนักอะไรนะครับ นี่ใครที่มีรถไถอยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้สร้างเครื่องเจาะหลุมไว้สักเครื่องนะครับใส่รถใหญ่ก็ได้รถเล็กก็ได้แต่ถ้าใครมีรถเล็กก็ซื้อของรถใหญ่ไปเลยครับทนใช้กันเป็น10 ปีไม่ต้องซ่อมครับ เอาล่ะครับเราก็จะออกไปจาก L47 แล้วนะครับงานแรกคืองานเจาะหลุมนะครับตอนนี้บ่าย 3เลยเที่ยงแล้วนะครับเลยอากาศร้อนสุดๆความร้อนไม่ขึ้นนะครับแต่ความร้อนผมเนี่ยจะขึ้นทุกคนดูนี่ เจาะหลุมความร้อนไม่ขึ้นนะครับแต่เพราะว่ามันอาจจะทำงานเบาเกินไปเดี๋ยวเราต้องลองให้แน่ใจอีกนิดหนึ่งว่างานไถงานตัดหญ้านะครับเดี๋ยวมารอชมกันเดี๋ยวเราไปที่ M70 ต่อกันเลยครับผมไป let's go เอาละครับตอนนี้เราก็มาที่ m9540 หรือว่าชื่อใหม่คือ New Jonta นะครับ ไถเปิดร่องอยู่นะครับ นี่ไถเปิดร่องก็คือแบบนี้นะครับก็คือมันจะเป็นร่องอยู่ข้างต้นนี่คือร่องยางอยู่ตรงกลางแล้วมันจะเป็นคูอยู่สองข้างเราจะเอาดินเข้าไปตรงกลางอย่างนี้เขาเรียกว่าไถเปิดร่องนะครับซึ่งไถเปิดร่องจะเหมาะกับยางปีแรกที่เพิ่งปลูกนะครับเพราะว่าเราจะทำหญ้าง่ายนะครับทีหลังมันไม่มีขี้ดินเข้ามากบที่ต้นการไถเปิดร่องก็เหมาะกับทุกพื้นที่นะครับนอกจากที่น้ำขังที่น้ำขังจะไม่เหมาะนะแต่ถ้าเป็นที่เนินๆแบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับการไถเปิดร่อง แล้วหลังจากนั้นพอปีที่2นะครับเราก็ต้องไถปิดนะซึ่งเราไม่สามารถจะเอาดินเข้าถึงที่ต้นได้เราก็แค่ปิดร่องตรงนี้ก่อนนะครับในปีที่2แล้วหลังจากนั้นนะครับปีที่3ถ้าเกิดเจ้าของแปลงอยากให้กบต้นเราก็สามารถกบได้ถ้าเจ้าของแปลงไม่อยากให้กบต้นเราก็ไถเปิดแบบนี้อีกนะครับแต่ว่าเราจะไม่ให้คูลึกแบบนี้นะเราจะมีวิธีการไถที่จะทำให้มันตื้นกว่านี้อีกนะครับ ส่วนเอาดินเข้าไปหาต้นก็คือไถปิดจะมีคูตรงกลางไถเปิดจะมีคูอยู่ข้างร่องนะครับ แล้ววิธีการไถเปิดนะครับถ้าเกิดเป็นที่ที่มันเอียงควรแบบนี้นะ ครั้งแรกนะครับเราต้องพลิกขึ้นเนินก่อนนะครับเราอย่าจับงานพลิกลงนะถ้าเกิดเราจับงานพลิกลงเนินนะครับเวลาทีที่สองที่เราพลิกขึ้นจานผ่านลูกแรกมันจะไม่โดนหญ้าเลยนะครับตรงเนี้ยเพราะว่าล้อมันมาเหยียบขี้ไถที่เราพลิกลงนะครับครั้งแรกขอให้เราพลิกขึ้น แล้วครั้งที่สองให้เราพลิกลงนะครับข้างนี้ กับข้างต้นฝั่งนี้นะครับถ้าเป็นที่เสมอเราจะเว้นไว้เท่าๆกันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่เอียงควรมาแบบนี้นะครับขอให้ทีที่สองเวลาเราจะเปิดข้างต้นยางให้มันกินแค่3ลูกนะครับแล้วฝั่งนี้ ก็ให้กินทั้ง7ลูกนะครับเพราะว่าไถพลิกลงควนอ่ะกิน7ลูกมันก็เลี้ยงง่ายครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือเล็งให้ตรงนะครับให้มันห่างจากต้นยางประมาณ1ศอกแล้วก็ทำหัวให้ตรงตั้งเวทมาที่เสาโครงหลังคาข้างขวา ยกผานลูกหน้าขึ้นนิดนึงนะครับโดยการที่เราคลายแขนกลางก็ได้ให้สปริงเวททำงานมากที่สุดนะครับแล้วเราจะไถได้ตรงแบบนี้นะครับ ทีที่3มันจะกินประมาณ3ลูกนะครับแล้วเราจะเลี้ยงผานง่ายนะครับ ซึ่งถ้ามันกินทั้ง7ลูกเลยนะเลี้ยงผานยากมากครับ เนี่ยครับทีที่4นะครับให้ล้อลงในร่องเลยนะทุกคน เพราะว่ามันพลิกลงเนินนะครับการที่พลิกลงเนินผานมันจะกินกว่าการพลิกขึ้นเนินนะ นี่ครับตรงไหนไม่โดนถอยกลับไปเก็บกลับไปซ้ำ นี่ครับเมื่อล้อลงร่องนะมันก็จะพอดีเลยครับเห็นไหมระยะห่างของต้นยางนะครับ ก็เฉียดต้นยางไปพอดีเลยครับ นะครับอาชีพรถไถอย่างเราไม่ว่าแดดจะออกฝนจะตกยังไงนะครับเราก็ต้องลุยงานเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากสักแค่ไหนนะครับถ้าเราตั้งใจจริงๆนะครับขยันตั้งมั่นอดทนสู้ราวกับเอาชีวิตเป็นเดิมพันไม่เกิน6ปีครับทุกคนจะประสบความสำเร็จกับอาชีพรถไถได้แน่นอนนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมได้เข้ามาที่ M70 แล้วนะครับ นี่ดูฝีมือการตัดหญ้าของน้องนะครับนี่มือหนึ่งของเรา สวยงามมากครับนี่นะเห็นไหมไอ้ที่ยางขาดก็เก็บให้หมดนะครับ นี่ปาดถึงรากยางกันเลยทุกคน นี่ครับใครที่เน้นงานตัดหญ้าขอให้ตัดให้ได้แบบนี้นะครับแล้วเราจะมีงานตัดทำกันแบบไม่ขาดสายจริงๆครับ ยิ่งเราทำงานออกมามีคุณภาพนะครับคนก็จะยิ่งพูดปากต่อปากไปเรื่อยๆนะ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเราก็สามารถอัพราคาขึ้นมาได้อีกนะไม่ใช่ว่าเราจะทำราคานี้นะครับราคาก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับนี่ตัดแบบนี้นะผมจะขอไร่ละ350ได้เลยนะครับ นี่ตรงห้วยตรงไรเก็บหมดเลยนะครับเห็นไหม นี่สวยงามเตียนเรียบเนียนเสมอวิบวับวิบวับเลยครับ ตู้ตัดหญ้าเคมที่ดาบที่ใช้ก็เป็นดาบคุยนะครับแล้วก็ปรับสกีเอานะแต่งสกีเอานิดนึงนะครับของใครไอ้รูสกีนะครับที่เจาะรูน็อต1 2 3แบบนี้หรือว่า1 2 3 4 5แบบนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนไปเว้าเป็นวงรีแบบนี้เลยนะครับเวลาเราปรับเรือปรับสกีมันจะปรับง่ายนะครับถ้าเกิดเป็นรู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 เราต้องถอดน็อตหมดเราถึงจะปรับเรือได้แล้วมันยุ่งยากบางครั้งหัวน็อตมันเสียแต่ถ้าเราเว้ารูให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็แค่คลายน็อตแล้วก็ตีเรือขึ้นลงแค่นั้นเองครับ ง่ายมาก ลื่นครับลื่นฝนเพิ่งตกมาเมื่อกี้ ไปยาวครับยาว ครั้งแรกนะครับ ตัดดินนะครับไม่ใช่ตัดหญ้าบริษัทนี้ เห็นไหมทุกคน ดูนี่ นี่ครับ ดินชัดๆ ลุยลุย ถ้าตัดหญ้านะครับเราต้องตั้งคันเร่งมือไว้สักรอบประมาณ 1,000 นิดๆนะ เพื่อให้มันได้รอบนะครับหญ้ามันจะได้ไม่ค่อยวินตู้ตัดหญ้านะ แต่ถ้าเราปล่อยสโลว์เครื่องรอบมันช้าเกินไปบางครั้งมันเจอหญ้าเหนียวๆแล้วมันวินเครื่องตัดหญ้าครับมันอาจจะเข้าซีลทำให้ซีลรั่วได้นะ น้องบดหมดเลยครับ <laughs> ไม้เท่าไหนก็เข้ามาไม้ผุไม่เป็นไรหรอก นี่เห็นไหมครับ slipper clutch ทำงาน เห็นไหม เราต้องตั้งนะครับ slipper clutch ต้องตั้งให้เป็นนะเวลามันติดกองดินมันจะได้แบบฟรีนะครับถ้าเป็นรถเล็กไม่ค่อยเป็นไรนะครับขัน slipper clutch ให้แน่นไปเลยนะไม่ต้องให้คลัตช์ทำงานตัดก็ดับไปเลยแต่ถ้าเป็นพวกรถใหญ่นี่อุปกรณ์เราไม่อยู่ครับ ไม่เพลาขาดก็ย้อยแตกอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่รถแมคโครนะครับ ซึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาไม่ทันทุกคน ทุกคนอดได้เห็นเลยครับ <laughs> แมคโครตัวนี้เป็น PC 20 นะครับ รุ่น 6 โคมัตสุ 3 สูบนะครับ มีใบดันหน้า มี control ปรับได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบสากลนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมซื้อมันในราคา 200,000 บาท แต่ตอนนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทได้นะครับ ก็ใช้งานดีนะ มันก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมที่เราสามารถทำควบคู่กับรถไถได้นะครับ หรือใครที่จะเริ่มต้นธุรกิจเครื่องจักรนะครับ แมคโครคันเล็กๆแบบนี้ก็ดีนะ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆครับ แล้วเรามักจะจบในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ เอ้ย มาไม่ทัน มาไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ก็ได้เห็นแมคโครแล้วนะ โอเค เอาละครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านนะครับ รถไถก็อยู่บ้าน2คันแล้วนะครับ แต่ว่า 70 ยังไม่กลับนะครับ ส่วนแมคโครเราก็จอดไว้ที่หน้างานนะครับ ผมก็เริ่มต้นมาจากเด็กขับรถจ้างนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ไม่ง่ายครับ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินไป ผมทำได้ ผมว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ครับ จงตั้งใจตั้งมั่นอดทนขยันนะครับ สร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งที่โอกาสมาถึงนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยทีเดียวครับ อย่าได้ท้อใจครับทุกคน รถไถก็รวยได้ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ